สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นิ่มจะมาถอด โต๊ะที่ประกอบ ขึ้นมาวันนั้นนะคะ เตรียมตัวที่จะย้ายบ้านค่ะ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงวันหยุดของนิ่มละ หยุดงานแล้วแต่ว่างานบ้านไม่หยุดนะคะ ต้องทำต่อค่ะ เดี๋ยวนิ่มจะ ถอดโต๊ะนะคะ ประกอบได้ก็ต้องถอดได้ เตรียมตัวย้ายบ้านแล้วค่ะ ยากนะในการถอดเนี่ย โอ้โห จะทำได้ไหมเนาะ ต้องทำจากไหนก่อนนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ยังไงซะก็ต้อง เอาอีกตัวเนี้ย ออกจากกันซะก่อนนะคะ มาดู ว่านิ่มจะทำได้ไหม ดีนะที่นิ่มไม่ได้เขาเรียกอะไรนะคะ โอ้โห น้ำมัน ไม่ได้หมุนน็อตไว้แข็งแรงมากเท่าไหร่ มาดูกันค่ะ โอ้ย โอ้โห ประกอบได้ต้องถอดได้ ฉันน่าจะเกิดเป็นผู้ชายนะเนี่ย ชอบทำงานอย่างกับผู้ชายเลยค่ะ โอ้โห มีใครมาช่วยนิ่มย้ายบ้านไหมคะ จะเริ่มย้ายแล้วค่ะ วันนี้ก็ขนของไปละ นะคะ ถ้าจะทำพิธีขึ้นบ้านก็คง รอวันศุกร์หน้านะคะ เพราะว่าเลิกขึ้นบ้านก็คือวันศุกร์ ของนิ่มนะคะ โอเค แต่ก็เอาพระเข้าไปไว้ในบ้านแล้วล่ะค่ะ โอ้โห โอ้ ยากนะ โอ้โห ใช้เวลานานจริงๆ โอเค แล้วยังไงต่อ โอ้โห ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน ใครก็ได้ช่วยหนูที จะเอาไปทั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า มันยกขึ้นยกลงมันลำบาก ถอดดีกว่าเนาะง่ายๆดี ถอดแล้วไม่รู้ว่าจะยังไงนะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรนะคะ กล่องไม่รู้ไปไหนละกล่องใส่เขา โอ้สุดยอดมาก มันจะออกจากกันให้นิ่มไหมเนี่ย กลัวมันฟาดหน้าตัวเอง โอ้ย ยังเหลือโต๊ะอีกนะคะ โต๊ะที่จะต้องถอดออกจากกัน โอ้ยทำยิ่งกว่าผู้ชายอีกนะเนี่ย โอเค ถอดได้แล้วค่ะ โอ้ชะ ถอดได้แล้ว โอเค ออกจากกันได้แล้ว3ส่วน แล้วยังไงต่อ ส่วนนี้ต้องเอาออกจากกันไหม ไม่ต้องเนาะ โอเคนะคะ ไม่ต้องเอาออกจากกัน เพราะมันเป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้ว นอกจากอีตัวล้อ โอเค อ้าว แล้วก็มีกี่ล้อนี่5ล้อ โอเค ออกจากกันแล้วค่ะ ลงกล่องเลย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ การถอดโต๊ะเรา เอ้ย ถอดแล้วก็ต้องไปประกอบอีกนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ